มติว่าเอาแต่งงานกันแล้ว
หน้ามันดังคมดีดีเนาะ
ได้ลูกไส้มาใหม่
ซื้อหยัง น้องกาฟิว
หน้าทางดัง
หน้ามันสิ
แม่น้องอาร์ตสิบเคียงสำอางรวยๆแล้วบางครั้งแดงหนา
เด็กไม่ต้องมา
มาเรียนกับ
บอบอเด้อ
ไผมาที่แหลก
บ่เอาเขาสังกัด
แม่น้องอาดมืด
เบร
ยาก ยียาหยังมื้อนั่นมาที่แรกแม่น้องอาดนี่เออได้สามมือตอนตัว
ออกร้าย
ก็ออกมี
นี่มือนี่มือมันยาวมันจิตมีวาสนาอยู่นี่
บักหลามาอยู่น้ำมัน
นางเอกใหม่มาแต่
มีสองค่ายนี่ลูกค่ายน้องบัวลำพูกับค่ายร้อยเอ็ด เรียกให้ค่าย
เดี๋ยว ได้ละที
ค่ายร้อยเอ็ดค่ายไหน
นี่นี่เจ้าของค่าย ค่ายน้องบัวลำพู
ไม่เลยไม่เลย
ค่ายร้อยเอ็ดปิดอูแล้วเออค่ายน้องบอลลาปิดอูแล้ว
สิบสามปีเนี่ย
เดี๋ยวจะฝากไป
บ่ทันมีสูตรอยู่
แต่ว่าอีกไข่หนึงนี่ก็
ผู้ใดมีสูตรหน่อยมันก็บ่เคยมี
ไข่หน้าโดนกับไข่หน้าโดนมารับบ่
ค่ายน้าดูน ค่ายน้าดูนรับตะคอนบอย
มันเป็นนางเอกหน่อยมันจะพอหาสูตรให้ได้อยู่ มันพระเอกนี่
ค่ายพ่อบึงเด็กค่ายได้กัน
ไข่กอมาล่าใส่
ค่ายก็มา
อันนั้นหลายค่ายเท่
อันนั้นเขาแข่งกันดอกกับค่ายน้าดูน
หน่อย
ค่ายหน้าดูนกับค่ายกรมราชไสค่ายน้องบัวลำพูค่ายร้อยเอ็ดไปกันเนี่ย
เออเออ
ลาชื่ออหย่าง
เมื่อคืนนี่เพิ่นกินกันแล้วเนี่ยเมื่อคืนนี่ไข่หน้าโดนกับไข่กอมาล่าใส่
ลองเพลงกันหน่อย
ยังอยากผู้เบา
เกิดมานี่มักเลยติ ฟังฟัง
ฟังครับ
แต่ลำขอนแก่นม้วนม้วนลำอยู่ฟังฟังลำ
ไม่ได้
ลำลำ
ไม่ได้เรียน
ลำขอนแก่น
ลำให้พ่อฟังกันนะ
ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัว มืดบังปิดทาง
ห่วย
ในส่วนการของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจะเลื่อนสุขมาเด มวนแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก สำเนียงบอคันสนอกราบเชิญก่อนบ่ไพ่หลอกโปรดอภัยให้หลานบาง ยาปลดปางว่างถิ่นแก้มดินปนแอ
โจกเกิด
เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ ศิลปินลูกผู้ไทย อยากอายผ่านย่านบ่มอง
โอ้
ไอ้ปอนมาตั้ง
ลำ
สาชิมตอนน้อง
จัดการจะเลี้ยงไหม
ไว้ดอนตอนมันอืดอดสาลองชิมลึดแก้วมะนาวซ้ำข้าวพอ ของดีนอไปหน้า มวนศรัทธาอย่าเพิ่มไหล แฟนแฟนเอ้ยอดสาแย่ขั้นทอนใหม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำเออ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 เด้อแฟน เออ
ล้ำเลยเขามั่นใจพร้อมที่บอกให้ล้ำล้ำทันทีเลยว่าได้บ่เบิด
รับขนาดพระเอก
เออ
มีแต่ความอยากอาย อันนี้บอกเขาเขาบ่ได้อื้ออาเลยเขาล้ำขึ้น
อยากเป็นนี่แหละคือ
ผู้สิได้เป็นผู้ความอยาก
อันนี้มีพรสวรรค์ในตัวแล้ว
เออความอยากเห็นบ่นั่งเทียงที่นี่
ฟิว
คันคอยคันคนมาหุ่มหลายปานนี้คอยให้เลยอยากอายเลยอันนี้บ่อยากอายจังเม็ด
เสียงไปบอกได้เหรอ
เออ บทสังแงทอนใหม่
หลานบ่เรียนหนังสือบ่
เรียนอยู่ปิดเทอมสิมาช่วงปิดเทอมขณะนี้บ่ให้เด็กน้อยออกเรียนนี่ขอยากมากกับมาเอากับมาได้เท่าที่มา
กระทบต่อการเรียน
บอกแฟนคลับ
บ่ให้ออกก่อนคือเขาเดี๋ยว
ใจนี่บ่อยากเรียนเลย
ขันบ่ให้ออกมันก็ออกคือเขาเดี๋ยวมันโลด
แต่สุดท้ายแล้วคนเฮามันก็ต้องมาสู่ชีวิตเนาะอาชีพหยังมันก็ดีหมด บัดที่นี่แต่ว่าเขาก็ เขาบังคับให้เรียนฮอดมสามเขาก็เรียนต้องเรียนฮอดมสามก่อน แม่นอดบ่ได้อีหลีก็ให้มันได้มสามก่อนแต่คันตัดสินใจคือว่าเขาสิบ่ดีทางเรียนคันคิดว่าสิมาเลือกทางหมอลำเนี่ยเขาก็ต้องไปให้สุดเด้ ไปให้สุดคือเขาต้องมันสิเจออีหยังเขาก็ต้อง
อดทน
ต้องบูต้องบันต้องฝ่าฟันไปให้มันได้ คันเฮาท้อเออเฮาคันเฮาท้อว่าเฮาไปเจอนี่โอ้ยมันบ่คือดอกอย่าสะเปาตัดสินใจในปีสองปีสามปี มันมันบ่มีหยังมาสามารถวัดได้ดอกว่าเฮาสิประสบความสำเร็จยามใดแล้วความสำเร็จเฮาก็จักว่า จักว่าคืออิหยังเฮาก็บ่รู้ตั้งแต่พ่อ ก็บ่ได้คิดว่าสิฮอดมามื้อนี้แต่ว่าก็บ่ได้เคยคิดว่าเฮาต้องไปอยู่จุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้เพียงแต่ว่ามันดีขึ้นมันก็โอเคแล้ว เพียงแต่ว่าให้มันดีขึ้น การที่สิบอกว่าคนเฮามันต้องวางเป้าหมาย วางเป้าหมายสิไปเป้าหมายแบบใดว่าแต่แต่ละมื้อ เฮาจักว่าเจออหย่างแน่ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม ตามสังคมตามนี่อยู่แล้วเฮาก็เลยที่แต่ว่าเฮาก็คิดไว้แค่ว่า เฮ็ดจังไดเฮาจังสิดีขึ้นแค่นั้นคันคิดคิดว่าสิเลือกทางลำนี้นี่ ปัญหามันหลาย มันเส้นทางมันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดอกคันยามมีชื่อเสียงยามดังตั้งแต่เกิดนี่เอามาประมูลเขาก็ซื้อถ้าคันบ่ดังนี่ถ้า ย่างไกลก็หมาก็บ่เห่าคือเพิ่นว่าน่ะ แต่ว่าคันดังมาปุ๊บนี่ คำเว้าหน่อยๆก็เป็นค่าเป็นราคาเป็นเหมิดแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ฉาบฉวยคือคือมันเป็นเรื่องที่บ่แน่นอนชื่อเสียงอะ สุดท้ายมันก็อยู่กับฝีมือเฮาคันเฮาคิดว่าเฮาสิเอาดีทางนี้เฮาก็เฮ็ดให้มันสุด ดังบ่ดังมันเป็นอีกเรื่องหนึง ดังมันก็ ความดังนี่มันก็มันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว ผ่านไปมันมีคนคนอื่นมาน่าสนใจคนเขาเจ้าก็ไปมองคนอื่นแต่คันเฮาทำดีไปตลอดเฮาก็ แม่นว่าบ่เปรี้ยงป้างมันก็อยู่ไปเรื่อยๆอายุสิบสามปี
แต่ไกลไกลไกล
เออ
หลายปีอยู่
เออเฮาก็ฝึกฝนเอา
แต่หยอกกว้างขาดกว้าง
เอออย่าออกป้องขาดต้องเสื้อเนี่ยต้องหนักแน่นต้องเสื้ออย่าอย่าคือ
ต้องคิดอีหยังไรดอกคันว่ามักหมอลำกับโฟกัสอยู่กับหมอลำนี่แหละ
เออ โฟกัสอยู่กับหน้าที่อยู่กับอาชีพ
กับหน้าที่ของอยากเป็นหมอลำบ่อยอยากเป็นพระเอกบ่อยอยากเป็นตัว
ผู้ใดมาอยู่นำนี่คันฟังความนี่ แม่นว่าบ่รวยหลายก็บ่ถูก อีหลีมันพอได้ไปได้มาอยู่ แต่ว่าคันเฮาบัดนี้คันทั่วพอวอขึ้นมาเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีคนรู้จักแล้วจักผู้ใดสิมาเว้าเข้ามากับเฮาแบบใดเนี่ย แม่นบ่อาจสิเชื่อพ่อหน่อยลงก็ได้มื้อต่อไปเมื่อมีคนรู้จักหลายขึ้น อันนี้พ่อเป็นคนบ่ปิดกั้นอยู่แล้วถ้าสมมุติว่ามื้อนึงมื้อใดเฮาได้ดีมาเฮาคนรู้จักหลาย มาเว้าให้พ่อฟังว่าพ่อเพิ่นชวนไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พ่อมีแต่สิส่งเสริมอันไหนที่มันบ่ดีก็สิได้บอก เอออย่าสไปคิดว่าโอ๊ยบ่ไปบอกเราดอกย่านเราบ่ให้เฮ็ดย่านเราบ่ให้ไปอย่าไปคิด